สวัสดีวันสิ้นปีค่ะทุกคน หลังจากที่อัปเดตเมื่อคืนนะคะ เราก็ฟาร์มเหรียญแล้วก็ไปเปิดสัตว์เลี้ยงมาเรียบร้อยแล้ว ให้ทายว่าเราได้อะไรบ้าง แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่แน่นอนนะคะ เพราะว่าได้ยากมากๆนะ ได้ยินข่าวว่าหลังจากอัปเดตที่ผ่านมานะคะ สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เนี่ยที่สามารถเปิดได้ตรงนี้นะคะ ทุกคน เขาเพิ่มโอกาสมาเป็นทั้งหมด ห้า ตัวแล้วนะคะ นี่เลยนะ เราขึ้นรูปให้ดูนะคะ น่ารักมากๆสามตัวนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกสองตัวที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะสลับสลับวนกันค่ะ เอาละค่ะทุกคน ไข่ใบสุดท้ายนะคะ ก็คือใบที่ แปดสิบเจ็ด นี้นะคะ เราสามารถที่จะจับสัตว์เลี้ยงได้ทั้งหมด เจ็ด ตัวรวมกับตัวใหญ่นะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าตัวเจ๋งๆเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเจ้าน้องหมาตัวนี้ค่ะ แล้วก็น่าจะอากอนี่ตัวนี้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าเจ้าตัวนี้จับยากมากๆเลยนะคะมาดูสิ่งที่เราได้กันวันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ นี่เลยนะคะ สิ่งที่เราได้มาวันนี้ตัวที่ดีที่สุดของเรานะคะ นั่นก็คือเจ้า Boomstick Corgi ค่ะ เจ้าน้องหมานะคะ เป็น Superior Rainbow เลยนะคะทุกคน ได้มาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะ พลังสูงสุดอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นแปดพัน ค่ะ ส่วนเจ้าน้องหมาพ่อมดตัวนี้นะคะ พลังสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน ค่ะ ได้มาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เจ้า Witch Cat ค่ะได้มาเยอะมากเหมือนกันนะคะ พลังก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ แล้วเราก็ยังได้อิมนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานเลยนะคะทุกคน เขาบอกว่าเป็นตัวละครในเทพนิยายค่ะ พบได้ในอังกฤษและก็ไอซ์แลนด์นะคะ บางครั้งก็อาจจะมีการสับสนกับพวกพิกซี่อะไรแบบนี้นะคะ แต่รวมๆเนี่ยก็อยู่ในหมวดปีศาจนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเราได้แค่เป็นตัวสีทองเท่านั้นนะ มาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีตัวธรรมดาอีกหรือเปล่า น่าจะไม่มีแล้วนะคะ ตัวธรรมดานะ โอเคได้เป็นตัวสีทองมาตัวเดียวเลยค่ะ พลังก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ เอาล่ะ เรายังมีเวลาอีกเยอะนะคะ ที่จะไปจับสัตว์เลี้ยงค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะทุกคน ได้มาเราต้องรีบขายค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวราคาจะตกค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปรวมสัตว์เลี้ยงก่อนนะคะ ไปกันเลย วันนี้ที่ตลาดต้องคึกคักมากๆแน่ๆเลยนะคะ คิดถึงคืนนี้แล้วค่ะ ที่เราจะไปเขาน์ดาวน์กันนะคะ คืนนี้ถ้าใครกำลังว่างๆอยู่มาเขาน์ดาวน์ใน Pet Simulator กันนะ เอาล่ะมารวมสัตว์เลี้ยงกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ขอรวมแค่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ๆเลยแล้วกันนะคะ เอาแค่ตัวที่พลังสูงๆหน่อยนะ ได้สัตว์เลี้ยงเป็นหลักแสนอีกแล้ว <laughs> เปิดเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน เอาล่ะเรียบร้อย ไปทำสัตว์เลี้ยง rainbow กันเลยดีกว่าค่ะ ขอวาร์ปแล้วกันนะ มากันเลย จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ว้าว ได้เป็น rainbow สองตัว โห ตัวนี้พลังเยอะแน่ๆเจ็ดแสนสี่หมื่น พลังสัตว์เลี้ยงค่อนข้างสูงเลยค่ะ ได้ยินข่าวว่าคุณเพรสตันจะไม่มีการอัปเดตรายสัปดาห์แล้วค่ะ ระหว่างนี้เราอาจจะต้องหาอะไรทำไปก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะมีการอัปเดตครั้งหน้าค่ะทุกคน เอาล่ะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ Trading Plaza กันเลยดีกว่า มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเขาขายสัตว์เลี้ยงตัวอะไรกันบ้าง มีขายกันแบบเยอะมาก แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นน้องหมา wizard นะคะ นี่เลยมี Witch Cat นะ ยี่สิบตัว ห้าหมื่น อืมไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงตัวดีๆสักเท่าไหร่นะคะ คิดว่าบูสของเราน่าจะขายออกดีที่สุด <laughs> ขี้โม้ไหมเอาล่ะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเราขายตัวไหนได้บ้างนะโอ้เรามี shiny ด้วยนะสี่ตัวนี่นี่นี่ตัวเดียวก่อนตัวเดียวก่อน ห้าหมื่นไปเลย ลองดูนะคะทุกคน พลังสูงมากเลยนะ ตัวนี้นะ เป็น shiny ด้วยนะคะ เรามีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ โอ้ มีลูกค้ามายืนดูแล้วค่ะ ว้าว เขาจะสนใจหรือเปล่า อ้าว เดินไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะมาวางตัวที่ดีกว่านี้อีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะคะ น้องหมาคอกี้ตัวนี้เลยนะ ตัวเดียว มีคนสนใจจะเทรดกับเราด้วยค่ะ รับเทรดนะคะ มาดูว่าเขาอยากจะสนใจจะเทรดอะไรนะคะ เขาเสนอเป็น Crystal Key มานะคะ ปกติ Crystal Key เนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นะคะ สงสัยอยากได้สัตว์เลี้ยงตัวดีๆของเรานะ เราจะให้เขาไปสักหนึ่งตัวแล้วกันนะคะ สนใจไหม Crystal Key สองอัน งั้นก็ให้อีกตัวหนึ่ง น่าสนใจไหม แสนหนึ่งราคาเท่ากันพอดีนะคะ อ่ะลองดู พร้อมแล้วจะลองแลกหรือเปล่า Crystal Key เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปเปิดของได้เยอะเลยนะคะ เขาบอกว่าขอเพิ่มอีก อืม ให้เพิ่มอีกดีไหมเนี่ย ให้ตัวไหนไปดีล่ะคะ แถมน้องแมวตัวนี้ไปนะคะ Wish Cat ค่ะ น่าจะขายได้สักตัวละ สองหมื่น เนี่ย ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ เราบวกไปเยอะมากเลยนะคะ อีกตั้งยี่สิบหกตัวเนี่ย ราคาเกินไปเยอะมากเลยค่ะทุกคน ยอมไหมอ่ะ ไม่ยอมหรอ เขาเสนอไม่ผ่านนะคะทุกคน ดูเหมือนว่าเขาไม่สนใจนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ที่นี่ไม่มีใครขายสัตว์เลี้ยงตัวดีๆเท่าเราเลยนะคะ เราน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่พลังสูงที่สุดของที่ตลาดแห่งนี้เลยนะคะ คิดว่าน่าจะมีคนยอมซื้อของเราบ้างแหละ โอเคค่ะ นี่ เราเปลี่ยนตลาดนิดหน่อยนะคะทุกคน ดูเหมือนว่าตลาดแห่งนี้จะคึกคักมากกว่านะ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลหลังสุดๆ เดี๋ยวรอลูกค้ากันนิดนึงแล้วกันนะ ในราคากลางนะคะ เขาเหมือนจะขายกันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นิดๆเองค่ะทุกคน แต่ว่าเราขายที่ สามหมื่น ก็โอเคละ เป็นชายนี่นะคะ ไม่ใช่ตัวธรรมดาด้วย <laughs> ทุกคนคะ เขาขายกันที่หนึ่งล้านนะ แต่เราคิดว่าเจ้าของเขาคือคนนี้ค่ะ ทุกคนมันมีหน้าม้ามาขายของค่ะทุกคน เนี่ยมีคนแอบซ่อนอยู่ข้างหลังนะคะ ใส่เสื้อสีเขียวแบบนี้เลย แล้วก็มาบังในจุดที่หน้าร้านแบบนี้นะคะ จนทำให้คนทุกคนอ่ะเข้าใจว่า Holiday Pegasus ตัวเนี้ยขายกันอยู่แค่ที่หนึ่งเจมเท่านั้นนะ เราเกือบกดซื้อไปแล้วเชียร์ โห เนียนมากอ่ะ เนียนไปไหมเนี่ย <laughs> เป็นหน้าม้าสุดๆนะคะ ชื่อไม่เหมือนกับเจ้าของบูธเลยนะ โอ้โห ทำกันได้ลงคอนะ แล้วก็มีคนนึงนะคะ มาแบบว้าว หลายคนคงงงนะ เป็นกลยุทธ์ในการขายของหรือเปล่าคะเนี่ย แล้วคนนี้คือใครอยากรู้มาก อาจจะเป็นเพื่อนเจ้าของบูธนะคะ เอาละค่ะ ยังไม่มีใครซื้อสัตว์เลี้ยงของเราเลยสักตัวนะ นี่ราคาถูกมากแล้วนะคะทุกคน แต่ก็มีคนมายืนดูบูธเรื่อยๆอยู่นะคะ แล้วเราก็เปิดเทรดไว้ด้วยนะ สามารถเข้ามาเทรดกับเราได้เลย ประมูลเพกาซัสต่อแล้วกันนะคะ สตาร์ทแค่ที่ เก้าหมื่น แล้วกันนะคะ มีคนมาสตาร์ทที่ หนึ่งร้อย gem ด้วยค่ะทุกคน แต่ราคาพุ่งไปประมาณ เจ็ดหมื่น และคิดว่าน่าจะถึง เก้าหมื่น อ่า ถึง เก้าหมื่น แล้วค่ะว้าวมีคนจุดพลุเรื่อยๆเลยนะ โอ้ เก้าหมื่นแปดพัน แล้วค่ะทุกคน ถึง หนึ่งแสน แล้วค่ะทุกคน เก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ เราแอบดูอันเล็กๆอยู่ด้านหน้านะ อีกนิดเดียวก็จะแสนแล้วค่ะ อีกสิบวินาทีสุดท้าย คิดว่าเดี๋ยวมีคนให้แสนแน่นอน เย้ เรียบร้อย มาถึงคิวของเราแล้วค่ะ ตอนนี้เราต้องการเจมมากค่ะทุกคน นี่มีคนให้ราคาแล้วค่ะ ที่ เก้าหมื่นห้าพัน ว้าว สุดยอด ขอบคุณมากเลยค่ะ สิบวินาทีสุดท้ายแล้วค่ะ ว้าว น่าจะปิดที่ราคานี้แล้วนะ เก้าหมื่นห้าพัน ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ เย้ ในที่สุดเราก็ได้เจมมาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ จะได้ไปเดินช้อปปิ้งกับเขาได้บ้าง <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีใครสนใจซื้อสัตว์เลี้ยงของเราเลยค่ะ เราอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพื่อรอลูกค้าอยู่ตรงนี้ค่ะ จะต้องมีคนสนใจซื้อสัตว์เลี้ยงของเราบ้างสินะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ